หุ่นพิทักษ์ขนาดใหญ่พิเศษ มีถุงโภคทรัพย์ให้หนึ่งใบ แล้วก็ชุดชาร์จพลังนะคะ แล้วก็พิเศษเสริมหูชาร์จพลังให้นะคะ ถึงแม้จะไม่มีชุดเขียวหูก็สามารถชาร์จพลังได้นะคะ แล้วก็เพิ่มดอกไม้นะคะ เอาไว้เป็นบัลลังก์ให้เขานะคะ เวลาเขาจะขับเคลื่อนงานนะคะ ก็จะมีดอกไม้นะคะ เป็นเหมือนพานของเขานะคะ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการคุ้มภัย แล้วก็ป้องกัน แล้วก็ในเรื่องของการเสริมบุญเสริมบารมีนะคะ ปัดเป่าสิ่งไม่ดี สิ่งแฝงฝัง ไม่ว่าจะเป็นเทวดาหรือว่าเจ้ากรรมนายเวร ลักษณะของหุ่นก็จะคล้ายๆกับศาลพระภูมิเคลื่อนที่นะคะ เทวดาประจำตัวหรือว่าบรรพบุรุษที่จะมารอรับบุญก็ไม่ต้องแฝงหรือมาเกาะธาตุขันธ์เรานะคะ ผู้ที่มีจิตเปิดจะรับรู้เรื่องของพลังงาน แล้วก็เรื่องของเวทนาได้นะคะ ฉะนั้นหุ่นพิทักษ์อันเนี้ยตอบโจทย์สำหรับผู้ที่จิตเปิดแล้วก็สัมผัสเรื่องเวทนาได้นะคะ มีอาการแปลกๆ ปวดหัวเวียนหัวมึนหัว หรือว่าง่วงหาวอ่อนเพลียมากในช่วงวันพระวันโกนนะคะ หรือว่าในช่วงปฏิบัติธรรม เขาก็จะมาแฝงที่หุ่นนี้แทนที่จะมาแฝงที่ร่างเรานะคะ ก็ใช้ทฤษฎีเดียวกับศาลพระภูมินะคะ พอได้บุญกันไปก็ปรับภพภูมิโดยที่ไม่ต้องมาอิงอาศัยธาตุขันธ์ของเรานั่นเอง อนุโมทนาสาธุค่ะ สมบุญ